สวัสดีค่ะ ข่าวสารกิจกรรมวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ประจำเดือนมกราคมมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก คณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้จัดประชุมสภาวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ ห้องประชุมก่อเกียรติวิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้จัดกิจกรรมต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบหก ให้กับบุคลากรวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ณ ห้องประชุมสันติวิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี และบุคลากรวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้เข้าร่วมและรับมอบทุนการศึกษา ในงานมอบทุนการศึกษา เงินบริจาค และเครื่องใช้สำนักงาน แก่นักเรียน นักศึกษา หน่วยงานการกุศล ภาครัฐ และเอกชน ของมูลนิธิชูเกียรติปิติเจริญกิจ ณ บริษัทชูเกียรติยนต์ จำกัดปัตตานี วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก อาจารย์สุชานาถ โพธิกุล อาจารย์ณัฐพล เคียนขัน และนางสาวอาณาดอเลาะ บุคลากรวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพ และทักษะการประกอบอาชีพการปลูกผักยกแคร่ กิจกรรมที่ หนึ่ง ศึกษาดูงานการปลูกผักยกแคร่ ณ กฤษมัยฟาร์ม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา วันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้จัดโครงการส่งเสริมการพัฒนางานวิจัย กิจกรรมที่ สอง อบรมการวิจัยชุมชน และวิจัยในชั้นเรียน อบรมเชิงปฏิบัติการ การส่งเสริมและพัฒนางานวิจัย ณ โรงแรมปาร์คอินทาปัตตานี วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี พร้อมด้วยบุคลากรวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้เข้าร่วมกิจกรรมพบปะยามเช้าจังหวัดปัตตานี ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครั้งที่ หนึ่ง ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก สำนักวิชาการได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ภาคการศึกษาที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า โครงการฝึกประสบการณ์วิชาชีพหลักสูตรอนุปริญญา เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ณ ห้องประชุมสันติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี โดยมีนายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้ร่วมจัดซุ้มงานวันเด็กแห่งชาติ จังหวัดปัตตานี ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ณ สนามกีฬากลาง จังหวัดปัตตานี วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายชยพล พุทธยอด รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี พร้อมด้วยบุคลากร วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้ร่วมกิจกรรมทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ถวายอาหารเพลพระภิกษุสงฆ์ ณ วัดปิยาราม อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี วันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นางสุวรรณี วัชรีบำรุง ครูพศสอง ชำนาญการ และบุคลากร วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้ดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การทำขนมโรตีกรอบจิ๋ว และโดนัทจิ๋ว ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก ภายใต้แผนงานแผนบูรณาการ การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ ของวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ณ ชุมชนบ้านวังกว้าง หมู่ที่ ห้า ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นางสุภานิดาวงเดิม ครูพศสอง ชำนาญการ และบุคลากร วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้ดำเนินโครงการพัฒนาเครื่องแกงสำเร็จรูปบ้านสลินดง กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพสูตรผลิตภัณฑ์เครื่องแกงบ้านสลินดง ภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์ พัฒนาคุณภาพการศึกษาและการเรียนรู้ โครงการที่ หนึ่ง โครงการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเพื่อความสุขของชุมชน ณ อาคารสำนักงานสภาองค์กรชุมชนเทศบาล ตำบลตะลุบัน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูป ณ ลานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พระภิกษุโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป ณ วัดตานีนาราสโมสร วันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้จัดโครงการพัฒนาทักษะการผลิตสื่อการเรียนการสอน สำหรับผู้สอนหลักสูตรอนุปริญญา ณ ห้องประชุมสันติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี โดยมีนายสิทธิศักดิ์นามทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายสุทธิศักดิ์นามทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้เข้าร่วมสัมมนา เรื่องวิทยาลัยชุมชน สถาบันอุดมศึกษา สร้างโอกาสแก่ชุมชน การสัมมนาในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องแถลงข่าว อาคารพระจอมเกล้า สำนักงานปลัดอว วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายชยพล พุทธยอด รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี พร้อมด้วยบุคลากร วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้ร่วมจิบกาแฟและการศึกษาจังหวัดปัตตานี ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ ปัตตานี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก คณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้จัดการประชุมสภาวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ณ ห้องประชุมก่อเกียรติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้จัดโครงการปรับปรุงหลักสูตรอนุปริญญา อบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการปรับปรุงหลักสูตรตามแนวทางการจัดการศึกษา ที่เน้นผลลัพธ์การเรียนรู้สู่สมรรถนะ Outcome Based Education โอ บี อี ณ ห้องประชุมสันติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี โดยมีนายสุทธิศักดิ์นามทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายวิบูลย์บุญมี กรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนปัตตานี นายสุทธิศักดิ์นามทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี และบุคลากร ได้ลงพื้นที่ศึกษาพื้นที่เพาะปลูกสมุนไพรชุมชน ณ ตำบลนาเกต อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี วันที่ สามสิบ มกราคม ถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก โครงการทุนนวัตกรรมอาชีพขั้นสูง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประเภททุน สอง ปี ปวส และอนุปริญญา ของวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า กิจกรรมที่ สอง อบรมวิจัยในชั้นเรียน อาจารย์ผู้สอนสาขาอนุปริญญา สาธารณสุขชุมชน โดยมีนายสุทธิศักดิ์นามทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิด และผู้รับผิดชอบโครงการ อาจารย์ดรนพดลทองอร่าม ครูคศหนึ่ง สำหรับข่าวสารกิจกรรม ประจำเดือนมกราคม ทุกคนมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ และพร้อมพัฒนาองค์กรอย่างความเป็นเลิศ และพบกันใหม่กับข่าวสารกิจกรรม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สวัสดีค่ะ